มาอ้อน กินเสร็จยัง อิ่มยัง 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 พูดดิ อิ่มยัง อิ่มยังครับ อ้อนอะไรเนี่ยฮะมาอ้อนอะไร พูดดิ โอ้ยกัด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 อิ่ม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 โอ้โอ้ทีบทีบ ทีบมีทีบกินอิ่มก็เป็นอย่างเงี้ย กินอิ่มก็เป็นอย่างเงี้ยไอตอนไม่อิ่มต้องมาขอจังเลย เนี่ยนิสัยเปลี่ยนเนี่ยพอกินอิ่มเป็นอย่างเงี้ย ไอตอนไม่กินเสร็จแล้วเนี่ยมาอ้อน มาขึ้นเข่าทำไมเนี่ย อะมาขึ้นเข่าเขาทำไม อ้อนอ้อน อ้อนอ้อน ไม่กลัวหรอกเอากินเสร็จแล้วไงกินเสร็จแล้วไงเดอะเดอะ ดู ดู ดูดูดู ดูเออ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  มาหาเขาเองนะมาหาเขาเองนะ ฮะ นิสัย นิสัยกินอิ่มก็เป็นอย่างนี้ กินอิ่มก็เป็นอย่างนี้เอาเอา เอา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 เล่นเล่นเอา เอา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  มายืนแล้ว มายืนแล้ว นิสัยก็เป็นอย่างเงี้ยอิ่มก็เป็นอย่างเงี้ยฮะ เตะเหรอ ดื้อดื้อ ดื้อเหรอดื้อเหรอ มาอ้อนอะไรนี้กินเสร็จนะอ้อนอะไร ฮะ อ้อนอะไร กินเสร็จแล้วดิ กินเสร็จแล้วอ้อนเหรอ อ้อนเหรอ